สวัสดีครับพบกับผมรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับวันนี้เรามาตอบคำถามเพื่อนๆและท่านผู้มีเกียรตินะที่ได้สอบถามปัญหาทางกฎหมายกับทนายโอมานะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่ได้สอบถามปัญหาและก็ติดตามรับฟังรับชมนะคลิปความรู้ทางกฎหมายในช่องรายการรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับ ครับคำถามวันนี้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเช่าซื้อนะครับ ผิดสัญญาเช่าซื้อขาดส่งไม่ผ่อนงวดนะครับทางเจ้าหนี้หรือไฟแนนซ์นี่นะฮะสามารถที่จะแจ้งความแจ้งตำรวจจับเราได้หรือไม่นะครับเรามาดูประเด็นคำถามกันนะครับว่าสามารถทำได้หรือไม่นะครับเชิญรับฟังรับชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่จะตอบคำถามนะฮะก็อยากจะฝากนะเพื่อนๆนะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับเป็น เอฟ ซี ของ ช่องของทนายโอนะครับ การตอบคำถามนะทนายโอต้องขออภัยไว้ก่อนอาจจะไม่ได้ตอบใต้คอมเมนต์หรือตอบในคอมเมนต์ที่ท่านลงมาในใต้คลิปวิดีโอนะครับแต่จะตอบผ่านไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากว่าจะตรงไปที่ไลน์ส่วนตัวของทนายโอนะครับเป็นการตอบกันนะเป็นตัวต่อตัวดีกว่านะครับจะได้ไม่พาดพิงถึงบุคคลที่สามนะครับเอาละครับสำหรับคำถามแรกเลยนะครับ ผิดนัดเช่าซื้อตำรวจจับได้หรือไม่ อันดับแรกเราต้องตั้งไว้ก่อนเลยว่าในกรณีของสัญญาเช่าซื้อนั้นนะครับเป็นสัญญาทางแพ่งนะครับอาจจะเป็นกรณีของการที่ตำรวจจะเข้ามาเกี่ยวข้องได้นั้นนะตำรวจจะต้องรับแจ้งความในลักษณะของคดีอาญานะจะลักษณะนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยักยอกทรัพย์นะครับแล้วก็ ฉ้อโกงอย่างนี้นะครับจะเป็นยักยอกทรัพย์หรือฉ้อโกงนั้นต้องมาดูแยกกันนิดนึงก่อนนะครับถ้าเป็นฉ้อโกงหมายถึงเราเจตนาที่จะโกงมาแต่แรกก็คือไปทำสัญญานะอาจจะจ่ายดาวนะหรือผ่อนงวดสองงวดแล้วก็รถหายไปเลยอย่างนี้นะครับรถหายไปอาจจะไปขายจำหน่ายจ่ายโอนอะไรต่างๆออกจากมือเราไปในลักษณะนี้อาจจะเข้าข่ายในเรื่องของฉ้อโกงได้เพราะเจตนาที่จะไม่ได้ผ่อนตามสัญญาแต่แรกอยู่แล้วเป็นการหลอกลวงนะฮะเขาให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินนะโดยทุจริตนะนะครับก็จะเป็นลักษณะของการฉ้อโกงแต่ถ้าเป็นเช่าซื้อแล้วมีการผ่อนไปสักระยะหนึ่งอาจจะครึ่งหนึ่งหรือไปเยอะแล้วนะครับ โดยลักษณะดูลักษณะพฤติกรรมแล้วเนี่ยมีการผ่อนกันมาจริงแหละแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีเลยเอารถไปจำนำเอาไปให้คนอื่นครอบครองหรือขายคนอื่นต่อโดยที่ไม่ได้รับความยินยอมจากทางไฟแนนซ์หรือเจ้าของกรรมสิทธิ์จริงนี่นะครับอย่างนี้จะเข้าข่ายในลักษณะคดีอาญาที่เรียกว่ายักยอกทรัพย์ได้นะครับถ้าเป็นลักษณะยักยอกทรัพย์หรือว่าฉ้อโกงเนี่ยนะครับทางตำรวจก็สามารถที่จะรับแจ้งความได้แต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ มีการผ่อนอยู่นะครับยัง ใช้รถอยู่ยังครอบครองอยู่นะครับยังไม่ได้จำหน่ายจ่ายโอนให้คนอื่นในลักษณะนี้จะไม่เข้าลักษณะทาง อาญาแน่ๆไม่ใช่เป็นฉ้อโกงแน่ๆหรือไม่ใช่ยักยอกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางตำรวจเองก็จะมีความระมัดระวังนะแล้วก็พินิจพิเคราะห์นะครับพอสมควรนะไม่รับแจ้งกันง่ายๆหรอกนะครับต้องสอบข้อเท็จจริงให้เข้าลักษณะขององค์ประกอบของทางอาญาก่อนถึงสามารถรับแจ้งความได้เพราะเพราะอาจจะโดนนะทาง ผู้เช่าซื้อนี่นะครับแจ้งความกลับหรือดำเนินคดีกลับได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นทางอาญานะเป็นถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางอาญาได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถโดนแจ้งความกลับได้นะครับ ทีนี้นะมาดูคำถามต่อไปนะครับถ้าหากมีการโทรมา บอกนะจากทางฝ่ายเรื่องและหนี้สินของทางบริษัทบอกว่า คุณขาดค่างวดนะเกินสี่งวดแล้วบริษัทขอยกเลิกสัญญานะให้คุณส่งคืนรถไม่งั้นจะโดนดำเนินคดีนะทางทางแพ่งทางอาญาอ่าอย่างนี้จะเริ่มนับว่าเป็น กรณีของการยกเลิกเลยหรือไม่ทนายอยากจะให้ดูในส่วนของเอกสารนะครับดีกว่าถ้ายังเอกสารยังไม่มาก็ยังไม่ถือว่าเป็นการยกเลิกสัญญานะครับต้องมีเอกสารมานะเขาจะส่งมาเป็นลักษณะของไปรษณีย์ตอบรับนะครับคำว่าไปรษณีย์ตอบรับหมายถึงว่าเป็นการส่งในลักษณะที่จะมีใบตอบรับของไปรษณีย์แนบมาด้วยเมื่อมีคนรับฝ่ายเราแล้วเนี่ยนะครับมีการเซ็นรับแล้ว ใบตอบรับนี้จะกลับไปยังไปยังหน่วยงานหรือยังบริษัทนะไฟแนนซ์นั้นๆนะครับ ก็จะถือว่าเราได้รับโดยชอบโดยกฎหมายถึงจะได้รับหรือจะอ่านหรือไม่อ่านก็ไม่เกี่ยวกันแล้วนะถือว่าได้รับแล้วก็จะถือว่าเป็นการบอกเลิกโดยชอบโดยกฎหมายแต่ถ้าโทรมาอย่างนี้ยังยังไม่ จะยังไม่นับนะครับจะยังไม่นับเนาะนะครับ แต่ก็อาจจะสวนทางกันให้รอดูให้รอดูหนังสือเป็นหลักแล้วกันนะครับ นี้ในส่วนข้อต่อไปนี่นะครับ เมื่อยกเลิกสัญญาแล้วนะยกเลิกสัญญาแล้วนะได้รับหนังสือยกเลิกสัญญาโดยชอบแล้วนะครับมีหนังสือตอบกลับไปยังบริษัทเรียบร้อยนะแต่ เราก็อยากจะผ่อนต่อนะเราเริ่มมีเงินเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นก็มีการส่งผ่อนต่อแล้วบริษัทก็ยังมีการรับแล้วก็ส่งใบเสร็จมา ลักษณะอย่างนี้นะครับถึงแม้จะถือว่ายกเลิกสัญญาตามที่แจ้งแล้วก็ตามแต่แต่ถ้าหากพฤติกรรมนะฮะทางเจ้าหนี้ตามเจ้าหนี้หรือว่าไฟแนนซ์นี่นะครับยังมีการรับเงินค่างวดของเราอยู่ยังมีการออกใบเสร็จให้นะครับไม่ได้มีการปฏิเสธเงินจากทางฝ่ายเรานะครับตามฎีกานะครับก็จะมีหลายฎีกาด้วยกันนะครับก็เป็นมาตรฐานอ้างอิงว่า ถือว่าสัญญานี้กลับมาเริ่มใช้โดยพฤตินัยนะครับโดยพฤตินัยก็ก็ถือว่าเป็นการยอมรับทั้งสองฝ่ายนะครับเป็นการให้สัตยาบัน ลักษณะนั้นนั่นเองนะครับมันก็ถือว่าสัญญากลับมาสู่สภาพเดิมนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ถ้ามีตำรวจโทรมาอ่าตัวนี้นะนี่เคสนี้เจอกับเหตุการณ์นะที่มีหลายๆท่านนะครับประชาชนหลายท่านโทรเข้ามาร้องกับทนายโอว่าเนี่ยมีตำรวจจากสนนั้นสนนี้โทรมาบอกว่ามีการไปแจ้งความร้องทุกข์นะข้อหานี้ให้ไปชำระเงินกับบริษัทไม่งั้นจะโดนดำเนินคดีนะครับทนายอยากให้แยกเป็นสองประเด็นหนึ่งจริงกับไม่จริงท่านต้องชั่งน้ำหนักก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะโอเคตำรวจอาจจะสามารถโทรมาก็ได้แต่โดยหลักตำรวจจะมีหนังสือแจ้งมาก็เรียกว่าหมายเรียกนะครับหมายเรียกครั้งที่หนึ่งถ้าเราไม่ไปครั้งที่สองไม่ไปครั้งที่สามจะเป็นการออกหมายจับโดยหลักตำรวจจะใช้วิธีซะมากกว่านะฮะส่วนใหญ่ท่านจะไม่ค่อยมีเวลาตั้งโทรศัพท์ตามตามนี่หรือว่าตามคนที่ ถูกแจ้งความนะครับ ในลักษณะนี้จะเป็นการสุ่มเสี่ยงอาจจะเข้าข่ายเรื่องของ call center อะไรก็ได้นะซึ่งตำรวจจะไม่ทำวิธีนี้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นหมายเรียกมานะครับและให้ท่านไปตามหมายเรียกหรือรายงานตามหมายเรียกแต่ถ้าหากมีการโทรมาจริงถ้าไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะว่ามันมีการแอบอ้างนะของว่าเป็นตำรวจแล้วก็โทรมาข่มขู่ประชาชนนะในลักษณะนี้กันพอสมควรอยู่นะครับพอตรวจเช็คเข้าไปที่สน.ก็ไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยก็ให้เรานะ โทรกลับไปนะครับขอชื่อขอยศขอเบอร์โทร ขอชื่อ หน่วยงานของตำรวจนั้นๆนะฮะสภ.นั้นๆโทรกลับไปถามเลยครับว่ามีตัวตนจริงได้โทรมาหาเราไหมโทรคุยกับ ตำรวจนายอื่นๆด้วยนะครับอย่าเอาเบอร์โทรที่เขาให้เรานะฮะถ้าเขาโทรมาก็บอกให้โทรกลับมาที่เบอร์นี้เขาอาจจะแอบอ้างนะครับว่าเป็นสน.จริงๆมันให้โทรให้เช็คนะครับตาม Google หรือตามข้อมูลนะของสถานีตำรวจจริงๆโทรกลับไปสอบถามนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ส่วนใหญ่จะจะไม่ใช่นะฮะจะไม่ใช่เท่าที่ทนายได้รับรองมานะครับและตรวจสอบมานะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะ ถ้ามีทนายโทรมานะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้จ่ายตังค์หน้าเลยเอาเอาเป็นว่าให้คิดไว้ก่อนเลยไม่ใช่ทนายนะเพราะปกติหน้าที่ของทนายท่านจะไม่มาทำการทวงหนี้ลักษณะนี้นะครับถ้าทนายจะจะทำการทวงหนี้จะออกเป็นหนังสือเขาเรียกว่าใบ ทวงถามนะฮะหรือที่ว่าโนติสนั่นเองลงลายมือของทนายความนะฮะพร้อมประทับตราสำนักงานนะครับหรือที่ได้รับมอบหมายจากทางบริษัทหรือไฟแนนซ์นั้นนะครับลงรายละเอียดชัดเจนถูกต้องนะฮะมีตัวเลขสัญญาอะไรต่างๆมีชื่อสกุลครบทุกอย่างนะครับจะไม่ไม่ไม่โทรมาติดตามลักษณะนี้นะครับหน้าที่ของเราโดยหลักแล้วนะเมื่อเขาทำหนังสือมาเราก็มีให้โทรกลับไปหาท่านทนายนะได้แต่ถ้าหากโทรมาข่มขู่อ้างตนเองว่าเป็นทนายอย่างนี้นะครับให้ท่านขอชื่อสกุลนะครับ สำนักงานนะแล้ว หรือถ้าได้ถ้าเขายินยอมให้นะครับให้เอาขอเลขประจำตัวของบัตรประจำตัวของทนายท่านนั้น ประสานเช็คไปที่สภาทนายความนะครับว่ามีตัวตนจริงไหมถ้าไม่ใช่ทนายจริงๆนะเขาจะไม่ยอมให้เราแน่นอนนะครับก็เอาเป็นว่านะตัวนี้ทนายก็ไม่ได้มายุยงนะครับหรือไม่ไม่ไม่ได้มาให้ช่องทางนะฮะท่านดำเนินการในการที่จะฉ้อโกงหรือเอารัดเอาเปรียบนะฮะทั้งสองฝ่ายนะจะต้องได้รับความยุติธรรมเท่ากันไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่ให้สัญญาหรือผู้รับสัญญาที่เรียกว่าไฟแนนซ์หรือผู้ที่เช่าซื้อในสัญญาเช่าซื้อนั่นเองนะทั้งสองฝ่ายต้องได้รับความยุติธรรมนะถ้าเราเป็นหนี้เขาจริงนะท่านก็ต้องชำระหนี้นะครับถ้าหากท่านไม่ชำระหนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้ทั้งทางแพ่งทางอาญาถ้าหากเข้าเงื่อนไขนะครับแต่ที่ทนายอธิบายให้ฟังก็คือว่ามันก็จะมีการลักไก่ลักลั่นกันอยู่นะครับอาจจะไม่ได้มาในตามลักษณะของรูปแบบของทางกฎหมายจริงๆก็เลยต้องเอามาเตือนภัยไว้นะครับว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ตกหลงเป็นเหยื่อหรือใช้วิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมาบังคับข่มขู่เรานะครับก็ให้สังเกตและระมัดระวังนั่นเองก็หวังว่าคลิปนี้นะครับทนายโอก็เอาข้อมูลทางกฎหมายดีๆนะครับมาฝากกันทุกท่านกันหากอยากจะปรึกษาคดีนะฮะหรือมีข้อสักถามเพิ่มเติมนะครับทักทางไลน์นะครับถามฟรีครับถามฟรีผ่านข้อความหากอยากจะปรึกษาโดยการนัดเวลาโทรพูดคุยกับทางทนายนะครับตรงนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าทนายเองอาจจะต้อง พูดคุยกับท่านก็ต้องสละคิวของท่านอื่นๆไปนะครับก็ขออนุญาตทักมาถามก่อนว่ามีเงื่อนไขกติกาอย่างไรนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังและชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโออย่าลืมนะครับทำดีวันละหนึ่งครั้งหนึ่งเรื่องหรืออย่างน้อยๆหนึ่งครั้งนะครับ ชีวิตดีสังคมดีครอบครัวเราก็ดีเช่นเช่นกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ